โอ้โหโอ้โหตีหัวก็ไปหนึ่งทีละสอง ไอ้คนถูกตีหัวร้องนะ นี่
นี่ง
โอ
ยมอง้ไม่รู้ที่จบที่สูง นี่งย
โอ้โหกระโดดหยงเลย
ไม่รู้จักเจบูเร็ว
เอากันเล่นๆหน่อยจริงๆเอากันจริงๆหรือเล่นน้องโบทำไมทำตาค้อนอย่างนั้น
ผมอยากฮะ
อ๋อน้องเล่นด้วยลูก น้องโบดีๆลูกดีๆดีๆ
ผมรังเครียดนะพี่โบจริงเหรอฮะ
โอ้โหง้างมือขึ้นมาแล้ว
ทำไมพี่โบจะเอาจริงกับผมฮะผมรู้ล้อเล่น
โอ้โหเอากันเล่นๆนะอย่าจริงนะ จริงจังโมโหนะ โบอีวันมึงสู้เขาได้ไหม
ไปไหนแล้วฮะ
วันสู้เขาไม่ได้ลูกมันลูกเขาไม่ได้ก็หนีลูกเอารุ่นพี่ไปแล้วรุ่นพี่ไปรุ่นพี่ไป
นี่จะมีชูจีน
โอ้โห
นี่จูไม่ได้
โอ้โห นี่มันต้องเจอนี่ม้วนหน้าขาแยกไข่ปิ้นนี่
นี่จูไม่ได้
โอ้โห มันสู้ได้ไหมโอ้ยมันถีบหน้าสั่นเลยว่านิน
นี่จูไม่ได้
เบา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  ตรงนู้นเอาไอ้ดีๆโอ้ยอย่าเอาหน้าไปตรงนั้นมัน
นี่จะไม่เล่นเลย
เฮ้ยไม่เอาอ่ะเอาน้องลูกแม่เสียท่าแล้ว
ฟังปลอมหลุดหรือไม่
นี่ไม่เอาจะถีบพี่เขาแรงๆนะเออ
นี่ไง
น้องนุ่นเอาหัวไปดีๆลูกเดี๋ยวมันถีบหน้าเอาโอ้โหหัวมันจะมาโอ้โห รัววิวเลยไม่เอาเนี่ย มึงนี่มันโอ้โห เจ้าสังเวียนเลยนะมึงเนี่ย
ผมคือเจ้าสังเวียนฮะ
มึงต้องเจอแม่ไอ้นิน
เอาไปฮะแม่
มานี่เลยไอ้นินมึงต้องเจอแม่ฮะ ไปถีบพี่เขาได้ไงไม่ได้หรอกฟันปลอมหลุดไปแล้วมั้งเหงือกร่อนไปแล้วกูว่า พี่โบมาหาแม่ ใครสู้ไม่ได้มาหาแม่ แม่จะเอาไอ้นี่เฟี้ยงหัวมัน
อุ้ยดูอยู่
ไอ้โบจ้วงไส้มันโดดเข้าไปทับไส้มันพี่โบนอน
ดูดิคุณ
แอบไปแอบไปลูกไป
เล่นลิงไอ้ตัวเนี้ย
แรงก็มัน ผีมันเข้ามันดีจังเลยนะ มันกินอะไรเข้าไปไม่รู้เอาอยู่ในนั้นนะลูก
จริงเลยไม่รู้
กล่องขนมก็เหลือไม่กี่กล่องแล้วนะ เออไม่มีที่ซ่อนตัวแล้ว นอนในนั้นอะไรอ้วนเอ้ยโหมิดเลยเนาะมองไม่เห็นเลยเนาะ อยากเล่นนะ
ทำไมไม่เห็นมีใครเล่นกับผมเลยฮะ
มีใครเขาเล่นด้วยอ่ะ
ผมนี่ออมแรงให้นะฮะ
มึงถีบพี่เขาจะหน้าสั่นหน้าหงายขนาดนั้นนิน
ผมออมแรงฮะ
มึงรัวซะฟันปลอมละเอียดเลยนะ แม่แก่กูฟันปลอมงับไม่ทันเลยนะละเอียดยิบเลยนะไอ้นิน
เหรอฮะ
มึงเกินไปแล้วเนี่ย
เกินไปไหนฮะ
เกินเบอร์ไง